ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณชัยนุชิตครับ
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
อ่าหายไปหลายวันอยู่เนาะอ่ะมาได้คิวน้องปอแล้ว
ใช่ครับผม <laughs> ได้คิว
เออ
ครับผม
ครับ
ครับวันนี้ก็มาพูดถึงหกเคล็ดลับตั้งเป้าหมายดูแลตัวเองครับพี่ตั้มเป็นคนใหม่ใน
นี่เวลาเอามาแนะนำนี่เคยทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
ทำได้นิดนึง
คือเราก็เอาแต่เราก็ต้องมีไกด์อะเนาะแบบว่าเออเป็นไกด์มาว่าโอเคนะ
ใช่ใช่ครับพี่ตั้ม
ได้ไม่ครบได้ครบก็อย่างน้อยก็
สักนิดนึง
เอออะไรประมาณเนี้ยฮะครับ
นะครับ ใช่ก็มีนิดนึงครับก็ตั้งเป้าหมายของแต่ละปีไว้เหมือนกันครับพี่ตั้มก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างแต่อย่างน้อยก็อีกสักเรื่องนึงที่ควรจะทำให้ได้
อ่า อืม ก็ที่เขา
สักเรื่องนึงในชีวิต
ทุกทุกสิ้นปีก็เอิ่มปีหน้าเราจะลดความอ้วน
อืมฮึ
ครับ
อาจจะลดได้โลนึงนะพี่ตั้ม
เออแต่พอจะถึงสิ้นปีไม่ทันแล้วเอาไปว่าปีปีใหม่ก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันแล้วเอา ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ก็เลยอยากแค่แค่ที่มามาวันนี้เนี่ยก็เคยอยากมาบอกคุณผู้ฟังว่า
อ่า
ก็ลองตั้งเป้าหมายในชีวิตในการที่เราจะในชีวิตเนี้ยในปีนี้เนี่ยเราอยากได้ทำอะไรบ้างเช่นเราอยากจะเก็บเงินให้ได้จำนวนเท่านี้ไม่ใช่เก็บเงินที่เป็นเก็บเงินในธนาคารไม่ใช่เก็บในใจนะครับคุณผู้ฟังหลายๆคนก็คือเก็บเก็บในใจ
อืม ครับ อืม
แล้วหมดหมดปีก็อยู่ในใจพี่ตั้มตังค์ไม่ได้ไปไหนอยู่ในใจเสมอ
เออ
นะครับก็เริ่มต้นเลยก็คือหนึ่งก็คือนิยามตัวเองตัวตนของตัวเองใหม่แทนที่จะเน้นว่าอยากลด
ครับ
น้ำหนักสักห้ากิโลพี่ตั้ม
อืมอืม
ก็ให้แบบว่าเปลี่ยนไปตั้งเป้าหมายของตัวเองแทนเช่นจะแบบดูแลตัวเองให้สม่ำเสมอดูแลการอาหารการกินเราไม่ได้แบบว่าโอ้โหเราจะต้องลดภายในปีนี้ห้ากิโลเราดูแลรักษาสุขภาพเราดูแลตัวตัวเองให้สม่ำเสมอหรือเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพคุณผู้ฟัง
อ่า ครับ อืมอืม
แล้วก็ต้องการแบบว่าอ่ะเราตัดสินใจในชีวิตได้ง่ายขึ้นบางอย่างอ่ะเหมือนมันมีข้อจำกัดติดขัดบางทีจะตัดสินใจอย่างนี้ก็แบบกลัวกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
อะไร
เช่นบางครั้งเนี่ยแบบว่าตัดสินใจว่าเราอยากจะก้าวไปเป็นดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมอันนี้เนี่ยแต่เราก็อายไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าไป
เออ อืม ไม่มั่นใจเหรอ
ดำเนิน ใช่เหมือนเข้าไปกินร้านอาหารนะพี่ตั้ม พี่ตั้มไปคนเดียวได้ไหมถ้าเป็นพวกชาบูซูชิหรืออะไรเงี้ย
อืม ไปหลายคนก็ไม่ไปอยู่แล้วก็ไม่ได้กิน
บางทีมันก็ต้องแบบสักนิดนึงให้ตั้มอโลนนิดนึง
อ๋อ เอาที่บ้านอยากไปอันนี้ก็โอเคนะแต่ถ้าเออแต่จริงๆนะส่วนตัวจะไปนั่งกินคนเดียวชาบู ไม่เราก็ไม่ได้ได้อยากขนาดนั้นนะ
บางทีแบบไปกินอะไรแล้วแต่คนใช่ครับพี่ตั้ม
มันแล้วแต่คนนะเนาะ อ่ะบางคนอยากจะออกกำลังกาย
ใช่
ข้างบ้านเลยเนี่ยโอ้โหหมู่บ้านใกล้ๆกันเลยมียิม
ครับ
ไม่กล้าอายอย่างเงี้ยจะไป
ใช่ใช่
take คอร์สก็อายเขาจะทำตัวไม่ถูกเข้าไปแต่จริงๆนะถ้าหากว่าคนไม่เคยเข้ายิม
จริง ครับ
แล้วเข้าไปถึงมันจะงงมากเลยนะมันจะมึนมันจะแบบเฮ้ยจะหยิบอะไรก่อนอุปกรณ์ตรงไหนแต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้หลายที่เขาไม่ต้องกลัวเลยอ่าท่านใดตัดสินใจว่าต้นปีนี้จะออกกำลังกาย
ใช่ ครับ
โดยใช้เนี่ยเครื่องอุปกรณ์
ครับ
เขาจะมีเทรนเนอร์ฟรีในช่วงแรกเขาจะให้ฟรีก่อนครั้งสองครั้งคุยกับเขา
อื ม
<coughs> หลังจากนั้นคุณจะซื้อต่อก็ค่อยว่ากัน
ครับแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะเคยเข้ายิมไหมล่ะ
ยังไม่เคยเลยไม่ก็คือผมมาเดินลงรถไฟฟ้าที่กลับบ้านเนี่ยจะมียิมที่เปิดใช่นั่นแหละผมก็มองเข้าไป
ถึงเลยใช่เห็นอยู่ เขาก็เดินกันอยู่ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไม่ต้องห่วงถ้าคุณอยากจะเอ้ยอยากจะลองดูอ่ะซื้อสักเดือนหนึ่งก่อน
ใช่ครับพี่ตั้ม
แล้วเขาก็จะมีเทรนเนอร์สอนให้ว่าคุณก็ดูเลยว่าอันหนึ่งเครื่องนี้ต้องทำอะไรเครื่องนี้ต้องทำยังไงเครื่องนี้ต้องทำยังไง
เพราะทุกคนกลัวเข้าไปแล้วอายไม่เคอะเขินไม่กล้าทำใช่
ถูกทำให้ตัวไม่ถูกนะแต่งตัวยังไงวะอย่างเงี้ยก็เลยก็ไม่ต้อง
บางใช่
ไม่ต้องทำอะไรก็
บางคนก็ติดหรูพี่ตามว่าเฮ้ยเราต้องใส่ชุดแบบอย่างที่เขาแบบแบบ
อืม อันนี้ก็เราเอออันนั้นก็เรื่องของเขาแต่ถ้าไม่ต้องก็เดินก็ได้เดินแถวรอบหมู่บ้าน
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถูกมา
ระวังมอเตอร์ไซค์หน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ครับช่วงเย็น ช่วงเย็นในหมู่บ้านก็เดินได้นะคุณฟังสนามเด็กเล่นหรืออะไรพวกเนี้ยก็ทำได้นะครับสองก็คือสร้างความรับผิดชอบของตัวเองไม่ใช่คิดอย่างเดียวว่าเราอ่ะจะทำจะทำจะทำแต่เราก็ไม่มีความรับผิดชอบของตัวเองแบบว่า
อืม อืมอืม อ่า ก็แล้วก็ผัดวันประกันพรุ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ครับเหมือนเหมือนเมื่อก่อนผมก็นั่นน้ำลดน้ำหนัก
เพราะว่าพี่ก็เป็นพี่ก็เป็น
ใช่ครับตามข้อที่สามก็คือการเน้นความสม่ำเสมอไม่ใช่ว่า
ค่ะ อืม
ทำทำแล้วแบบโอ้ฉันทำแล้วนะ
อืมอืม
แต่แล้วก็ไม่ทำต่อ
อืม
อย่างเช่นการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
อืมอืม
ทำแค่แบบให้น้ำหนักมันลงมานิดนึงแล้วก็ไม่ทำต่ออีกได้
อืมก็เหมือนจะเหมือนมีนัดเจาะเลือดเนี่ยเดือนหน้ามีนัดเจาะเลือดเนี่ย
มันต้อง ครับ
ก็ยังเฉยๆอยู่เดี๋ยวต้นเดือนนะค่อยต้องคุมอาหาร
เป็นเป็นทุกท่านเป็นทุกท่านคุณพ่อคุณแม่ผมก็เป็น
<laughs> คือ ไม่ห่วงร่างกายเดี๋ยวห่วงหมอด่า
อ่าผมหมอด่าใช่แล้วแล้วเหมือนแบบว่า กลัวคุณหมอด่าแล้วก็จะลดน้ำหนักประมาณเดือนหนึ่งหลังจากอ่าไปหาหมอเสร็จ
อืมเขา
เย็นตอนเย็นนั้นเลยครับ
สโลว์เลยใช่ไหม
โซโล่เลยพ่อแม่ผมเหมือนกัน <laughs> ก็จะเป็น
ทำไมคุณไม่ดูแลตัวเองเนี่ยคุณรู้ไหมค่าเลือดคุณมันไม่ลงเลยนะอันนี้เราก็พอใกล้จะถึงเจาะเลือดเราต้องไอ้ต้องคุมเรากลัวหมอด่า
อ่า กลัวหมอด่าทุกคนนะนะครับใช่ครับ
แต่ไม่ห่วงสุขภาพตัวเองนะเออเออ
ไม่ห่วงไม่ห่วง แล้วก็ข้อสามก็คือเน้นความสม่ำเสมอนะครับวิดพื้นหรืออะไรต่างๆก็ทำให้มันดีแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยไม่ใช่ตัวชี้วัดนะพี่ตั้ม
อ่า ครับ ครับ อืม อืม
บางคนโอ้ยลดไปห้ากิโลแล้ว
อ่า
ก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับบางคนลดน้ำอาจจะลดน้ำหนักเนี่ยการที่ทุกคนลดน้ำหนักอาจจะวิ่งในยิมหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ลองออกไปวิ่งเดี๋ยวนี้กิจกรรมวิ่งไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาราธอนมินิมาราธอนหรือฮาล์ฟมาราธอนหรือ family เยอะครับลองไป
อืมอืม อืม ครับ ค่ะ
วิ่งแบบนี้จะได้หนึ่งได้สุขภาพ
อืม
สองได้เพื่อนด้วย
อ่า
เพราะว่าได้ตื่นเช้าแล้วได้เพื่อนเพิ่มในการที่ออกไปวิ่งบางทีการวิ่งคนเดียวอาจจะเคอะเขิน
อืม อ่า
หรือการไปออกไปพวกแอโรบิกต่างๆที่สวนลุมอย่างเงี้ยครับ
เออ
บางคนก็ได้เพื่อนเยอะเลยนะที่สวนลุมเพราะว่าเขามีการเต้นกันแบบเยอะแล้วก็แบบหลายๆคนไปแจมกันอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
แล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มใหม่ที่
ใช่เป็นเพื่อนกลุ่มใหม่
ที่เราอาจจะไม่เคยเจอเฮ้ยทุกคนดูแลสุขภาพอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่เพราะกลุ่มกลุ่ม
อีกรูปแบบหนึ่งอะเนาะเออ
ใช่กลุ่มอย่างกลุ่มผมเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะไปสังสรรค์แต่ถ้าคุณออกไปเจอในโลกแบบว่าออกกำลังกายเงี้ยคุณก็จะมีเพื่อนที่ออกกำลังกายด้วยกันจะได้ไม่เคอะเขินกันด้วยนะครับ
อืม ครับ อ่า
แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือจำกัดการตัดสินใจบางคน อยากจะทำอยากจะทำแต่ไม่ทำสักทีบางทีเราต้องโฟกัสไว้ด้วยนะครับ
มี มีกี่ข้อเนี่ยจะหมดเวลา
หมดแล้วครับพี่ตามอีกข้อเดียวข้อที่หกก็คือตั้งเป้าหมายการฟื้นตัวที่ชัดเจน
อ๋อ อ่า
บางคนก็ตั้งเป้าหมายว่าจะนอนหลับให้ครบเจ็ดชั่วโมงสิบชั่วโมงหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็ออกกำลังกายยืดเหยียดหลังจากก่อนนอนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ทุกวันให้มันดีเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของเรา
อ่า อืม อืม
ร่างกายเราก็อยู่กับเราครับพี่ตั้มไม่ได้ไปไหน
จบแล้วเนาะ
ใช่หมดแล้วพี่ตั้ม
คุณแท็กซี่ไซสวัสดีปีใหม่นะครับพี่ปอนบอกคิดถึงเสมอเนี่ยพี่ปอนเรียกพี่ปอน
อืม เดี๋ยวก็เคยเจอรอบนึงกับพี่ตั้ม
อะไรคุณเอ่อพิพิติพัฒน์คุณพิติพัฒน์ใช่ไหมฮะสวัสดีทักทายกันมาคุณใจนุชิตด้วยครับ
ครับผม
ผมไม่เคยตั้งเป้าหมายในการดูแลตัวเองเลยครับไม่รู้จะตั้งเป้าหมายไปทำไมเพราะว่าตั้งไปแล้วยังไงมันก็ทำไม่ได้อยู่ดี
เอาสักนิดนึง
อย่าเพิ่งไปดูถูกตัวเองนี่เออเพิ่งไปดูถูกเออ
ใช่สักนิดนึงข้อหนึ่งว่าวันนี้อยากกินอันนี้ต้องได้กินหรือตั้งเป้าหมายเล็กๆครับแล้วค่อยๆขยับไปทีละขั้นทีละขั้นตอน
ไปเตือนเตือนนี่น้ำอารมณ์เลิกอย่างเนี้ย
ไปยัง
กินน้ำอารมณ์เยอะมากคุณผู้ฟัง ผมจะเลิกจะเลิกยังไม่เลิกเลยเนี่ย
ยังยังยังอีกนิดนึง
<laughs> โอเคไปแล้วคุณผู้ฟังขอบคุณมากสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สี่โมงเย็นเป็น